สวัสดีไปยังผู้ชม3 ท่าน 4 ท่านนะคะ 5 ท่านนะคะ บาสโลบบ้านแสนสุขจ้า ซ้อมแห่ขบวนกลองยาวเพื่อ นำหน้ากฐินผ้าป่า ยังอีก2 วัดที่เรารับงานไว้ และอีกวัดต่อไป ทีมงานเราขอต้อนรับ เข้าสู่นะทุกคนนะสวัสดีไปยังน้องสีด้วยนะคะ สุขีเล่นโรคอ้าวถึงป้าถึงป้าถึงป้าอ้าว สวัสดีไปไหม สวัสดีไปยังน้องสีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เรารับงานขบวนหน้ากฐินขบวนหน้าผ้าป่าหน้ากฐินหมดไปแล้ววันที่8นะคะแล้วยังขบวนหน้าผ้าป่า ทางทีมงานเรา ขอต้อนรับ ขอขอบคุณสวัสดียังพี่ศรีด้วยครับด้วยนะคะพี่ศรีถ้ามีเวลา13นี้มาร่วมด้วยนะคะพี่ สองเราแตงถ้อย หลังนิดนึง โอเคถอยหลังนิด ทำนิดนึงโอเค ข้ามนิดโอเค สวัสดีไปยังพี่ศรี ประธานสวประธานผู้สูงอายุบ้านตาขุนด้วยนะคะ ทุกวันเราจะออกกำลังกายทุกวันกับทีม บาสโลบสวบ้านแสนสุขค่ะหมู่ที่2ตำบลคลองเจ้าอุ่น เออเออ เปลี่ยนท่าด้วยนะคะ ขึ้นสูงๆด้วย บรรเลงโดย กองยาวคณะฟ้าใสชุมชนคุณละของชะอุ่นจ้า เออเออเออ สวัสดีไปยังน้องสุด้วยนะคะ สวัสดีไปยังพี่จันยาบ้านนาด้วยนะคะที่มาร่วมขบวนยาวกองยาวกับพวกเราทีมบาสโลบบ้านแสนสุขจ้า ขอต้อนรับพี่จันยาบ้านนาด้วยนะคะและขอต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะสมาชิกใหม่มีอยู่หลายคนนะคะ เออเออ หนีเมียจากมาด้วยละอาแม่ยาย เราเป็นเคยถูกแม่ช้างดังเป็นฝ่ายอกลูกผู้ชายเศษอายับอับอาภัพยากจน แม่ยายเราเช้าเมาเย็นเมาอกเอ่ยซ้ำยังไม่เคยจะทำบุญสักหน อบายมุขข้าวคลุกในดวงกำมลไม่เป็นมงคลเหลือทนเหลือทานพลานเราหมดตัว แต่แม่ยายประจาน ยุเมียให้พานดาประจานญาติผู้หัว โอ้ใครเรากับแค่ชมว่าไม่กลัว ทุนหัวเพราะบัวทนอยู่กลัวรู้ติดใจ ที่ชวนน้องนี้นาประสายากจน ซ้ำอย่างสู้ทนกะตันอยู่ดูไป แม่ของผัวแม่ของตัวของใครเจ้าตัดสินใจไปที่ไหนเจ้าคุณแม่เออ เออเออเออ พี่กี่ร้องด้วยนะคะทุกคนน่ารักบาโทบ้านแสนสุขจ้า ทุกวันเราเจอกัน5 โมงตรงนะคะ เวลา1 ชั่วโมงเรามาออกกำลังกายด้วยกัน พร้อมรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ อ้าว ไม่เอาแตง แตง แตง อย่ายับเร็ว แตง แตง ลุด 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 อย่ายับไปเลย ลุด ลุด แตง ลุด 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 แตง ลุด ลุด เข้ามานี่ก่อน ลุด แตง ลุด ออกมานี่ ลุด ลุด อะไรไป บรรเลงโดยกลองยาวฟ้าใส ชุมชนคนรักคลองชะอุ่นนะคะ ลุกมาแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วนี่ก็จะตามทางออกไป ลุกมาแล้วเดี๋ยวนี้ ทำไมเดี๋ยวนี้ครับ ชิดไปแล้ว